ManchesterUnited เหมา 3 จาก 4 รางวัลประจำเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มจากรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็ได้แก่ดร.มาคัส แรชฟอร์ดนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เคยได้ไปแล้วนะฮะในเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็พ่วงกับเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับผมก็เป็นครั้งที่ 3 นะครับที่มาคัส แรชฟอร์ดนะครับผมได้รางวัลนะครับผมนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขานะครับนับตั้งแต่ขึ้นมาค้าแข้งบนลีกฟุตบอลอาชีพกับ ManchesterUnited นะครับกับมาคัส แรชฟอร์ดนะฮะก็มาคัส แรชฟอร์ดนะครับผมยิงไปทั้งหมด 5 ประตูนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วยให้ ManchesterUnited นะครับผมไม่แพ้ทีมใดเลยในพรีเมียร์ลีกนะครับผมตลอดเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็แรชฟอร์ดนะฮะยิงทุกนัดในพรีเมียร์ลีกเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นการยิงประตูใส่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมคริสตัลพาเลซและก็เลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมก็ในการคว้ารางวัลนี้นะครับผมทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกนะฮะยังบอกอีกว่าแรชฟอร์ดนะครับผมทำสถิติเทียบเท่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมที่คว้ารางวัลนักเตะประจำเดือนมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลสำหรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมมาคัส แรชฟอร์ดนะครับผมชนะการโหวตจากเว็บไซต์ EA Sport นะครับผมแล้วก็จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลนะครับผมก็สามารถเอาชนะการโหวตนะครับผมจากเพื่อนร่วมอาชีพอีก 5 คนได้นะครับผมก็ประกอบไปด้วยอีเฮนาโชนะครับผมแบนเลโนเอเมอร์ซงรอยัลนะครับผมมาเนอร์โซโลมอนนะครับแล้วก็โอเล่วัตกินนั่นเองก็ขอแสดงความยินดีกับดร.แรชด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้รักษาฟอร์มดีๆแบบนี้นะครับผมให้ช่วยแมนยูไปเรื่อยๆเลยนะครับผมหลังจากนี้นะฮะมากันที่กุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์กันบ้างนะครับผมก็เป็น ManchesterUnited อีกแล้วนะครับอีริกเทนฮากนั่นเองนะครับผมหลังจากที่พาทีมนะครับผมไม่แพ้ใครเลยในลีกนะครับผมมา 4 เกมนะฮะช่วยให้ ManchesterUnited นะครับผมเก็บไปทั้งหมด 10 แต้มนะครับผมจากทั้งหมดเนี่ย 4 นัดนะครับผมก็เป็นการชนะพาเลซนะครับผมชนะลีดนะฮะในเกมที่เจอกับลีดเกมที่ 2 นะครับผมแล้วก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับก็เป็นการเสมอลีดส์ยูไนเต็ดนัดแรกนั่นเองนะครับผมที่เจอกันในโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะก็ถือว่าเป็นการได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนครั้งที่ 2 นะครับผมสำหรับอีริกเทนฮากนะฮะหลังจากที่เคยได้ไปแล้วนะผมครั้งแรกนะฮะในเดือนกันยายนของปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็อีริกเทนฮากนะครับผมสามารถเอาชนะการโหวตนะครับผมจากสาธารณชนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟุตบอลนะครับผมเหนืออันโตนิโอคอนเต้แล้วก็มาโกซินวานั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็นรางวัลเซฟยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็ เป็นดาวิด DKR นะครับผมผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับผมคว้ารางวัลไปนะครับลูกเซฟยอดเยี่ยมของ DKR นะครับผมเป็นการเซฟนะครับผมลูกยิงของอีเฮียนาโชนะครับผมในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ถือว่าเป็นการช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมไม่เสียประตูก่อนในเกมนั้นนะครับผมถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนยิงก่อนในเกมนั้นนะครับผมรูปเกมนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วไม่เพียงแต่การเซฟเท่านั้นนะครับผมการเก็บคลีนชีตนะฮะนัดที่เจอเลสเตอร์นะครับผมก็ช่วยให้เขานะครับผมช่วยให้ DKR เนี่ยทำสถิติเทียบเท่านะครับผมปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมที่รักษาคลีนชีตไว้ทั้งหมด 180 นัดนะครับผมก่อนที่ DKR จะมาทำลายนะครับผมในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมในเกมคาราบาวครับนะฮะประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมได้แก่ประตูของวิลเลียนนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวรุกชาวบราซิลนะครับผมของฟูแล่มนั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่ฟูแล่มนะครับผมเจอกับ Nottingham Forest นะครับผมแล้วก็เป็นการช่วยให้ฟูแล่มนะครับผมเอาชนะเหนือ Nottingham Forest ไปได้นะครับผม2-0นะครับผมแล้วลูกยิงของวิลเลียนนะฮะก็เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของรางวัลนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมได้ไป3รางวัลนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอให้นักเตะแมนยูนะครับผมติดอย่างนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมขอฟอร์มดีๆนะครับทั้งนักเตะทั้งโค้ชเลยนะครับผมไม่อวยตัวเองอีกแล้วนะครับโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ